ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอบจ.ฉะเชิงเทราจัดตั้งโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 และส่งมอบให้กับจังหวัดฉะเชิงเทราไปแล้วนะจะบอกให้
โควิดใหญ่แค่ไหนเราก็
เอาอยู่
อยากได้อะไร ให้ทันที ให้เจ้ามากอย่าง
เพราะเราคือคน
ฉะเชิงเทรา
โรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราปรับปรุงโกดังสินค้าของภาคเอกชนตั้งอยู่ที่ตำบลสนามจันทร์อำเภอบ้านโพมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่อบุคลากรทางการแพทย์และผู้เจ็บป่วยครบครันมีเตียงรองรับผู้ป่วยประมาณ 1,400 เตียงได้ส่งมอบให้กับทางจังหวัดฉะเชิงเทราไปแล้วและจะอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลพุทธโสธรต่อไป
ผมขอบคุณทุกๆคนเลยโดยเฉพาะข้าราชการพนักงานองค์การบริหารจังหวัดฉะเชิงเทราทางจังหวัดฉะเชิงเทราทางสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราและผู้อำนวยการโรงพยาบาลหมอพนักงานทุกคนที่เราทำงานร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยเฉพาะโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ผมสร้างเสร็จแล้วก็มอบให้ทางผู้ว่ามอบสาธารณสุขจังหวัด
ทั่วทุกอำเภอ
มีทุกอำเภอประมาณ 20 30 40 แต่โรงพยาบาลสนามใต้พระบารมีใหญ่ไม่แพ้ที่ไหนในประเทศไทย
ไม่ว่าสถานการณ์ของโรคโควิด -19 จะเป็นอย่างไรอบจ.ฉะเชิงเทราพร้อมรับมือตลอดเวลา
สิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่เราจะต้องป้องกันและช่วยเหลือตัวเองได้คือใส่แมสล้างมือด้วยเจลอย่าประมาทเป็นเด็ดขาดแม้ก็อยู่ที่บ้านก็ต้องระมัดระวังนะครับ
หวังว่าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ
มีเราเพราะเขาให้และวันนี้จึงต้องทำทุกอย่างเพื่อประชาชนที่กำลังทุกข์ยากต่อโรคภัยขอรับ
ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปจงได้แม่นบอ
แอนแล้ว
ริมบางปะกงยังคงมีมนต์เสน่ห์สายน้ำขึ้นลงถ่ายเทใจไม่เควหรอกสมอน ยังรักเนื้อเย็น ยังเป็นเหมือนเมื่อวันก่อนใจพี่ไม่มีถ่ายถอนยังรักแน่นอนแม่บางปะกง
โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอวิงวอนประชาชนช่วยดูแลตัวเองอันดับแรกไม่อยากให้ใครสักคนต้องเข้าโรงพยาบาลต้องมาหาหมอด้วยรักจากใจอบจ.ฉะเชิงเทรานะจะบอกให้ริมบางปะกงยังคงมีมนต์เสน่ห์สายน้ำขึ้นลงถ่ายเทใจไม่เคว